ขอพลัง
มื้อนี้ต้มไก่เด้อพี่น้อง
จงมาเติมความหวังให้คนใจสู้
ไก่ใส่หม้อเรียบร้อยครับ
ย้ำเตือนให้ได้รู้
ถ้ามันสุก
คอยดู
ปรุง
ความสำเร็จข้างหลัง
ใบมะขามอ่อนก็มีครับต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับ
อาจจะยังมองไม่เห็นฝั่งฝันแต่จงเชื่อมั่นฝ่าฟันมัน
เอาเอาไก่ใส่เอาใบมะขามอ่อนมาใส่ดูพี่
ฟ้าที่ดูสด
ใส่เลย
จะทอดสะพานให้เราเดิน
ใส่ใส่ใบมะขามอ่อนก่อนครับ
ใช้สักวัน
ใส่ใส่ใส่คนจังหน่อย เอาไว้พอแล้วพอแล้ว ปลาหม้อครับ ไฟฮ้อนแดงๆ ไก่กำลังเดือดครับ ต้มไก่